นี่เป็นบรรยากาศตลาดสดนะครับ บ้านเมืองน้อยนะครับ เมืองไซเซดถา นครหลวงเวียงจันทน์ หลังจากที่ผมหาวัตถุดิบก็คืออาหารประเภทปลานะครับ วันนี้ได้ปลาช่อนนะครับ เพื่อที่จะไปทำเมนูต้มยำนะครับ ก็มาดูในส่วนของเครื่องเคียงหรือผักนะครับ ก็จะมีเครื่องปรุงต่างๆ ผักบางส่วนนี่นำเข้าจากประเทศไทยนะครับ เวียดนามก็มี จีนก็มีนะครับ จะมีสินค้านะครับที่เราคุ้นตากันอยู่มากมายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าประเภทเครื่องปรุงรสนะครับ ผักผลไม้ต่างๆ บางส่วนก็นำเข้ามาจากของไทยเรานะครับ